อันขอยบ่ใส่พริกขอยบ่ใส่พริกหลายเด้อยายพรขอยใส่พริกอ่อนๆ คั่วพริกสิซุปหน่อไม้ส้มค่ะมื้อนี้ หน่อไม้ส้มต้มแล้ว <laughs> ต้มแล้วล่ะลืม คั่วดักแด้นำค่ะ <laughs> คั่วดักแด้ ดักแด้น้อยบ้านเฮานี่แหละจ้ะมื้อนี้สิซุปหน่อไม้ส้มกับคั่วดักแด้ นี่ต้มสุกแล้วเด้อค่ะพี่น้องต้มสุกแล้วบัดนี้เฮาก็มาอุ่น มาอุ่นมาคั่วใส่เครื่องจักหน่อยให้มันออกปลาล่อมปลาแล่ม ใส่รสดี นี่แหละ แนวแซ่บแนวนัวก็แม่นนี่แหละค่ะใส่อย่างละนิดละหน่อย นั่น ขาดบ่ได้ดอก ชูรสรสดีเอ่อ ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำยางน้ำคั่วไปจ้ะคั่ว ข้าวต้มสุกแล้วโอ้ยมางามแต่ละตีเนาะของอีลุงติ
อืมดักแด้บ้านเรา
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะมื้อนี้ <laughs> ต้มไข่คั่วดักแด้ซุปหน่อไม้ส้มจ้ะ
<laughs> ขาดบ่ได้
เออนี่ต้มไข่นี่ก็ขาดบ่ได้ อืมคั่วดักแด้ต้มไปนี่ นั่นละ สุกแล้วค่ะ นี่จนว่าตัวมันแห้งฟีบลงแล้ว นี่แหละค่ะ คั่วดักแด้ เก็บออกไปมื้อนี้มันเกะกะ ซุปหน่อไม้ส้มค่ะ ซุปไม่ได้ส้มคั่วพริกคั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียม บ่มีสูตรตายโตดอกพี่น้อง <laughs> สิซุปหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มนี่ต้มแล้วเด้อค่ะเด้อแต่กี้ข้อยบ่ต้มเด้บัดนี้เพิ่นว่ามันมีสารไซยาไนด์เฮ้ยอิหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าต้มหน่อยนะว่าซั่นว่าข้อยก็เลยเชื่อเพิ่น ข้อยก็เลยต้มสุกออกแล้วก็มาบีบกรองเอาน้ำนี่ค่ะ ใส่พริกหยังก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ข้อยคั่วคั่วพริกคั่วอันหอมคั่วกระเทียมจ้ะ นี่ เอาพริกเอาพริกบ่เผ็ดหน่อไม้ส้มนี่มันเผ็ดมันเผ็ดมันร้อนมันเผ็ดเอาพริกอ่อนจ้ะ เอาพริกอ่อนคั่ว ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องนี่ มื้อนี้กินข้าวกับคั่วกับดักแด้กับซุปหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้ม เฮ็ดเองเฮาก็เฮ็ด ฝานเปิ้นแหน่ฝานน้อยแหน่จ้ะ แนวที่สิใส่ข้อยใส่งาเด้อค่ะพี่น้องข้อยบ่ใส่อันนั้น ข้อยใส่งาข้อยบ่ใส่อันข้อยบ่ใส่ข้าวคั่ว ใส่หลายเติบ ใส่หลายๆเติบจั่งค่อยแซ่บหน่อไม้ส้มมันสิเค็มสิหยังอยู่แล้วเฮาอย่าเพิ่งไปใส่หยังบ่ใส่ปลาแดกเด้อค่ะเด้ออ่าใส่ชูรส บ่ใส่ปลาแดกเพราะว่าอัน เพราะว่าบ้านข้อยเฮ็ดเกี่ยวกับหน่อไม้ส้มนี่สิบ่ใส่ปลาแดกเลยค่ะนี่สิใส่หอม ใส่ลงไปเบิดโลดหอมนี่ ใส่ลงไปเบิดเลย เฮาก็ตำมันเข้ากันค่ะพี่น้อง อีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ แล้วเฮาก็ซิมปลาแดกบ่ใส่น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เพราะน้ำหน่อไม้ส้มเฮาเฮ็ดมันก็เค็มไว้อยู่แล้ว คันมันนั่นเฮาก็คันมันจางเฮาเพราะว่าเฮาต้มออกคันมันจางเฮาก็อันเฮาก็จั่งค่อยอันใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ พอดีคั่วบักพริกเขียวมันก็เลยเป็นสีเขียว สีบ่น่ากินแต่ว่าก็สิแซ่บอยู่ดอกค่ะ ซุปบ่ได้ก็แซ่บบัดนั้นเด้อหน่อไม้ส้มตำให้มันเข้ากันค่ะตำคักๆเลย ซิมแล้วค่ะบัดนี้ อืม แซ่บแล้ว แซ่บสุดแล้ว ก็ใส่งาหลายเด้อหอมงาขนาดเด้อ งาคั่วไว้คั่วแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ กับดักแด้ เท่านี้ล่ะค่ะหน่อไม้ส้มมันเค็มมันหยังพอดีอยู่ในตู้ของมันแล้ว ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดเติบอยู่เด้ใส่พริกอ่อนนี่จ้ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าอันอันคั่วพริกเขียวใส่ย่านมันเผ็ดเลยคั่วพริกอ่อนเขียวใส่จ้ะ คันคั่วพริกแดงใส่มันก็สิแดงน่ากินแซ่บคือคือกันนะคะ ผักสะระแหน่ผักหยังเฮาใส่ได้เบิดจ้ะคือลาบคือก้อยคือซุปทั่วไปแต่ว่าเขาบ่ใส่เขาบ่ใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะเด้อ ข้าวคั่วกับปลาแดกบ่ใส่แซ่บได้บ่แม่นบ่แซ่บเด้อพี่น้องเห็นจังซี่ก็ได้ข้าวคั่วกับปลาแดกเขาบ่ใส่ ไป อ่ะชิมเลย ซุปซุปหน่อไม้ส้ม กับดักแด้ค่ะ เดี๋ยวไปกินนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง